โครงการ Planning Insight เจาะลึกกองแผนงานแบบไม่มีกั๊กในวันนี้นะครับ ทางกองแผนงาน มีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอเรื่องของการ ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงบูรณาการ เชิงพื้นที่แบบบูรณาการ นะครับในวันนี้นะครับซึ่งเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับเนื่องจากว่าในปีนี้เนี่ย เรา มีเป้าหมายในการที่จะรณรงค์ให้ ทุกภาคส่วนที่เป็นหน่วยงานภายในของกรมการพัฒนาชุมชนนั้นเนี่ยได้มีการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการนะครับแล้วก็ได้มีการจัดการประชุม ทั้งในรูปแบบของการประชุมเชิงปฏิบัติการทั้งในรูปแบบของการ สื่อสารการบรรยายทั้งในรูปแบบของการติดตามทั้งในระบบออนไลน์และ ลงไป ออนไซต์ในพื้นที่นะครับซึ่งในแนวทางดังกล่าวนี้เนี่ย ผมได้มีการ พูดคุยกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทั้งศูนย์ศึกษาและก็จังหวัดในโอกาสในหลายๆครั้งนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ยังยังไม่ได้มีข้อมูลนะครับว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ย เรา กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบุคคลเดิมเป็นกลุ่มเดิมเป็นเป้าหมายเดิมของเราหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะนำเรียนกับทุกท่านในวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องเดิมๆที่เคยพูดคุยกันมาก็ต้องขออภัยสำหรับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนคนเดิมๆนะครับที่ที่เคยเข้ามาร่วมโครงการแล้วก็ได้ได้รับฟังในสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดแล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจทำข้อตกลงกับทุกท่านไปนะครับ ในโอกาสนี้ก็ก็เหมือนเดิมครับสิ่งที่ผมจะมานำเรียนกับทุกท่าน ก็มีประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการนะครับในครั้งนี้เนี่ยเราได้มีการประชุมกันไปครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือได้มีการพูดคุยนำเรียนให้กับทุกจังหวัดได้รับทราบนะครับว่าสิ่งที่เราเป็นเป้าหมายร่วมกันในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็คือ แผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ที่เกิดจากสำนักงานศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนจังหวัดทั้ง ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน ทุกแห่งนะครับ ทั้ง สิบเอ็ด แห่ง นะครับจะต้องมีแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการเกิดขึ้นแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเรามีความคาดหวังอย่างยิ่งครับว่าทุกจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดในประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการเนี่ยครบถ้วนทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับแล้วก็เราได้มีการรณรงค์ มีการไปสื่อสารถ่ายทอดให้กับท่านพัฒนาการจังหวัดทุกจังหวัดได้รับทราบในโอกาสที่ได้ไปมอบนโยบายร่วมกับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนแล้วนะครับ วันนี้ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เจาะลึกกองแผนงานแบบไม่มีกั๊กเนี่ย มีความปรารถนาที่จะให้ เกิดแรงกระเพื่อมหรือว่าเกิดความตื่นตัวในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการวันนี้เราจึงวางรูปแบบของการนำเสนอรายการนี้เนี่ยด้วยการเป็นลักษณะของการประชุมเชิงปฏิบัติการก็คือ มีการให้คำแนะนำในทุกกระบวนการของการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ เราทำการสื่อสารประชาสัมพันธ์ว่าเราจะมีกิจกรรมนี้เพื่อที่จะสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในระดับ ภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็น อำเภอไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศึกษาก็ดี นะครับเรามีความคาดหวังว่า ทุกอำเภอทุกจังหวัดเนี่ยจะให้ ความสำคัญแล้วก็ตื่นตัวในเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ โดยเป้าหมายแล้วเนี่ยผมขอทวนอีกครั้งหนึ่งว่าโดยเป้าหมายแล้วเนี่ยเรามีความคาดหวังว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ยเราจะได้แผน พัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน และของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด นอกจากนั้นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเราจะขยายผลไปยังสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ นะครับกองแผนงานก็เลยมาคุยกันว่า ในโอกาสนี้เนี่ยเราเห็นจากการลงไปติดตามงานในพื้นที่จากการ ที่เราติดตามผ่านระบบออนไลน์เราเห็นว่าหลายอำเภอในขณะนี้เนี่ยให้ความสำคัญและก็ตื่นตัวในการที่จะจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ที่เป็นของอำเภอของตัวเองนะครับ เราก็เลย จะถือโอกาสนี้ครับถ้าหากว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอใดเนี่ยเข้ามาสู่ในกระบวนการเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เลยคุยกันว่า เอาอย่างนี้แล้วกันในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ยถ้าหากว่าอำเภอไหนมีความพร้อมเราสามารถที่จะเดินไปพร้อมๆกับจังหวัดได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรออำเภออื่น นะครับอำเภอไหนที่มีความพร้อมเนี่ยคุณก็สามารถที่จะนำแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ของตัวเองเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะครับผมขออนุญาต นำเรียนทุกท่านให้ให้เห็นความสำคัญของการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการนะครับแล้วก็มี ตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจ มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจที่ผม รวบรวมข้อมูลมาตามข้อสั่งการของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรา ได้รับทราบนโยบาย กระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับภายใต้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ เงินงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเนี่ยเขามีเป้าหมายในเรื่องของการจัดสรรลงไปให้ส่วนราชการต่างๆทั้งในระดับภูมิภาคและส่วนกลางเนี่ยได้ไปใช้ในการขับเคลื่อนเพื่อสร้างให้เกิดการกระตุ้นทางเศรษฐกิจนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนและ อยากจะให้ความสำคัญกับ กับเรื่องของแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ก็คือว่า วันนี้เนี่ยครับจากสไลด์ที่ผมได้นำเสนอตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ตรงกลางนะครับเป็นข้อมูลของจังหวัดที่เสนอโครงการขอรับงบประมาณจากจากรัฐบาล หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับผมนำเรียนกับทุกท่านที่อยู่ในระบบออนไลน์ที่ติดตามรับชมในโอกาสนี้นะครับว่า เงินงบประมาณตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ทุกส่วนราชการนะครับ ได้มีโอกาสในการเสนอเพื่อที่จะขอรับงบประมาณภายใต้ภารกิจของตัวเองที่เกี่ยวข้อง นะครับซึ่งแน่นอนครับงานของกรมการพัฒนาชุมชนนั้นเนี่ยมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากเพราะ วิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชนเองเนี่ยคือเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชน เข้มแข็งพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจหลักของพวกเราในโอกาสนี้ก็คือการทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการที่จะเสนอปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะไปแสวงหางบประมาณ ไปสนับสนุนการขับเคลื่อน สร้างชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการชุมชนหรือไม่ก็แก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยหรือว่าสภาวะแวดล้อมต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับแล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้กรมการพัฒนาชุมชนน่ะมีจุดยืนที่มั่นคงในการที่จะยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชน นะครับแต่ เราจะเห็นว่าตัวเลขที่น่าตกใจก็คือว่า ในทั้งหมด ในทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดนั้นเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนเรามีแค่ห้าสิบสองจังหวัดที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการเสนอโครงการเพื่อขอรับงบประมาณในส่วนดังกล่าว นะครับ เพื่อขอรับงบประมาณในส่วนดังกล่าว ในขณะเดียวกันตัวเลขที่อยู่ตรงกันข้ามก็คือ ตัวเลขที่เป็นสีแดงครับเรามีจังหวัดที่ไม่มีโครงการเสนอขอรับงบประมาณดังกล่าวเนี่ยถึงยี่สิบสี่จังหวัดคิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขนี้น่าตกใจตรงไหนครับ น่าตกใจตรงที่ว่าเอ๊ะทำไม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดซึ่งมีบทบาทในเรื่องของการนำข้อเสนอของพี่น้องประชาชนไปสู่กระบวนการในการจัดทำคำของงบประมาณเนี่ยทำไมถึงไม่มี ไม่มีเอ่อไม่มี ไม่มีโครงการในการที่จะนำเสนอ นะครับ ความหมายที่ผมอยากจะสื่อตรงนี้ก็คือว่า ความสำคัญของแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ ผมก็ คิดตามบทบาทของผู้ที่ให้การสนับสนุนและติดตามเรื่องนี้อยู่ นะครับ หรือว่า จังหวัดทั้ง ยี่สิบสี่ จังหวัดนั้นเนี่ยไม่มีโครงการในการที่จะนำเสนอซึ่งผมมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติเนื่องจากว่างานของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเรามีสองขาขาหนึ่งคือการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนขาที่สองก็คือเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นภายใต้กรอบภารกิจทั้งสองเรื่องเนี่ย มันครอบคลุมในเรื่องของบริบทของการทำงานในระดับพื้นที่เป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่น่าเสียใจก็คือว่า ยี่สิบสี่ จังหวัดที่ไม่สามารถที่จะนำตัวเองเข้าไปสู่กระบวนการในการเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าเสียใจ นะครับ เพราะ ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยได้ประกาศชัดเจนนะครับ ได้ประกาศชัดเจนตั้งแต่ต้นปีงบประมาณแล้วว่า ขอให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดทุกแห่งนะครับได้แสวงหางบประมาณจากหน่วยงานภายนอกเพื่อเอามาใช้ในการขับเคลื่อนภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนเพื่อมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างชุมชนเข้มแข็งเพื่อมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้าง สร้างเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคง นะครับแต่ปรากฏว่า ยี่สิบสี่ จังหวัด ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสัดส่วนที่สูงมาก เกินกว่าที่เราคาดหมายไว้นะครับเราคิดว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่ทุกจังหวัดเนี่ยจะตื่นตัวแล้วก็สามารถที่จะใช้โอกาสนี้เนี่ย ไปไปทำโครงการแล้วก็เสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เพราะ โดยกรอบแนวทางของการเสนอของงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยเขา ไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของการ จัดทำคำของงบประมาณนะครับไม่ได้จำกัดว่าจังหวัดนี้จะต้องส่งกี่โครงการจังหวัดนี้จะต้องส่งกี่โครงการจังหวัดนั้นจะต้องส่งกี่โครงการ สิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นในตอนนี้ก็คือว่า บทบาทหน้าที่ภารกิจของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดถ้าหากว่าผม นำเรียนในโอกาสนี้เนี่ยมันก้าวล่วงไปถึงบทบาทการทำหน้าที่ของท่านพนักงานจังหวัดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่ผมอยากจะนำมามาสื่อสารแล้วก็ถ่ายทอดว่าเอ๊ะทำไม แค่การที่เราจัดทำโครงการแล้วไปนำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อที่จะนำโครงการไปบรรจุในคำขอของจังหวัดเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่เหนือบ่ากว่าความสามารถของท่านพนักงานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับแต่เอาละอาจจะมี ภารกิจอื่นๆที่แทรกซ้อนและก็เป็นปัจจัยที่ทำให้มันไม่สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ได้นะครับแต่ว่าก็ ก็สะท้อนให้เห็นว่าในเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยมันยังเป็นจุดอ่อนที่กรมการพัฒนาชุมชนจะต้องนำเข้าสู่กระบวนการพูดคุยแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการพัฒนาในโอกาสต่อไป นะครับผมก็อยากจะนำเรียนว่าข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับ ทั้งห้าสิบสองจังหวัดและทั้งยี่สิบสี่ ทั้งห้าสิบสองจังหวัดที่เสนอของงบประมาณนะครับและก็ทั้ง ยี่สิบสี่จังหวัดที่ไม่ได้จัดทำโครงการเสนอของงบประมาณเนี่ยข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเราได้รายงานให้ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้รับทราบแล้วนะครับทีนี้ผมจะมากลับมาพูดในมุมมองของกองแผนงานเนี่ย ในบทบาทของกองแผนงานเองเนี่ยเราวิเคราะห์สถานการณ์ดังกล่าวนะครับ โดย เราคิดว่า ยี่สิบสี่ จังหวัดดังกล่าวเนี่ย ไม่ได้มีความพร้อม นะครับไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของการ อ่าคล้ายๆถ้าพูดกันตรงๆแบบตรงเป้าที่ผมอยากจะสื่อกับทุกท่านเลยก็คือว่า ยี่สิบสี่ จังหวัดนี้เนี่ยไม่มีแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ นะครับทำให้การคิดโครงการการเขียนโครงการการนำเสนอโครงการเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะเราจะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่ในขณะเดียวกันจังหวัดที่เขาสามารถที่จะคิดโครงการแล้วก็เสนอโครงการเพื่อขอรับงบประมาณดังกล่าวเนี่ยนะครับ เขา มีความพร้อมในเรื่องของข้อมูลเรื่องของแผนเรื่องของเป้าหมายเรื่องของ บริบทเชิงพื้นที่เรื่องของปัญหาเรื่องของความต้องการของคนในพื้นที่เตรียมพร้อมรองรับซึ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ผมนำเรียนทุกท่านไปทั้งเรื่อง แผนเรื่องปัญหาอุปสรรคเรื่องความพร้อมเรื่องของบริบทเชิงพื้นที่เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยรวมกันเราเรียกมันว่าแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ นะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของกองแผนงานเนี่ย ทางทีมงานได้วิเคราะห์ออกมาว่า แน่นอนว่ายี่สิบสี่จังหวัดเนี่ยไม่มีความพร้อมในเรื่องของการจัดทำโครงการ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่า แผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการวันนี้เนี่ย มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ ต่อการทำงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่เนื่องจากว่าการที่เรามีแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับทำงานได้ง่ายขึ้นเราไม่รู้ว่า ในเดือนถัดไปอีกสองเดือนอีกสามเดือนอีกสี่เดือนเนี่ยรัฐบาลเขาจะปล่อยเงินกระตุ้นเศรษฐกิจออกมามากน้อยเท่าไหร่ นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลปล่อยเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ ลงมาในระบบราชการ ก็จะทำให้ทุกส่วนราชการมีโอกาสในการที่จะก้าวเข้าไปแล้วก็ไปเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อเอางบประมาณเหล่านั้นเนี่ยกลับมาพัฒนาชุมชนในพื้นที่ นะครับ ในในขณะนี้เนี่ยกองแผนงานกำลังส่งข้อมูลไปสำรวจนะครับว่าภายหลังจากที่ โครงการต่างๆเนี่ยได้ถูกเสนอเข้าให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาซึ่งพิจารณาไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรากำลังสำรวจข้อมูลเพื่อนำเสนอรายงานท่านอธิบดีว่าโครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโครงการที่เสนอขอสำหรับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนั้นเนี่ยนะครับ เราจะได้รับการอนุมัติงบประมาณกี่ กี่โครงการเป็นเงินงบประมาณเท่าไหร่แล้วก็ไปลงอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง นะครับก็ขอถือโอกาสนี้รายงานความก้าวหน้านะครับว่ากรมการพัฒนาชุมชนเองเนี่ยเสนอโครงการ ภายใต้งบกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านไปทั้งหมดเก้าโครงการในส่วนของกรมนะครับในส่วนของกรมเป็นเงินงบประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท นะครับปรากฏว่าเมื่อผ่านมติคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนได้รับงบได้รับการอนุมัติงบประมาณหนึ่งโครงการนะครับเป็นเงินหนึ่งร้อยแปดล้านบาท นะครับก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณที่เราขอไปถือว่ากรมการพัฒนาชุมชนก็จะ แสวงหางบประมาณจากหน่วยงานภายนอก อ่าหรือว่าเงินนอกงบประมาณเนี่ยได้ได้เข้ามาในการขับเคลื่อนภารกิจของกรมเนี่ยหนึ่งร้อยแปดล้านบาท นะครับผมอยากจะเห็นภาพเหล่านี้ครับที่เกิดขึ้นกับจังหวัดทุกจังหวัด นะครับเกิดขึ้นกับจังหวัดทุกจังหวัดเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยหนังสือจากกรมเนี่ยได้แจ้งไปยังจังหวัดทุกจังหวัดแล้วนะครับเพื่อสำรวจข้อมูลว่าภายใต้งบ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยจังหวัดไหนได้รับงบประมาณกี่โครงการแล้วเป็นเงินงบประมาณเท่าไหร่ นะครับเราเสนอไปทั้งหมดห้าสิบสองจังหวัด นะครับเป็นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโครงการ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโครงการเราจะเห็นจากข้อมูลนะครับ เอ่อเป็นข้อมูลด้านการท่องเที่ยวสิบแปดโครงการนะครับด้านขวานะครับที่เป็นสีฟ้านะครับข้อมูลด้านการท่องเที่ยวสิบแปดโครงการคิดเป็น สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนด้านเศรษฐกิจชุมชนและอื่นๆนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโครงการคิดเป็น แปดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่คำของบประมาณก็ตามแต่ว่านั่นแสดงให้เห็นถึง ศักยภาพทางการบริหารของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด เห็นให้เห็นถึงความพร้อมให้เห็นถึงความ ความกระตือรือร้นในการที่จะปฏิบัติให้สอดคล้องตามนโยบายของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนคือในเรื่องของการแสวงหางบประมาณจากหน่วยงานภายนอก นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นว่า ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโครงการเนี่ยถึงแม้ว่ากรมการพัฒนาชุมชน จะได้งบประมาณมาสักมากสักกี่โครงการก็ตามเป็นเงินเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่า สิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นก็คือเรื่องของความพร้อมและศักยภาพในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการทำแผนงานโครงการและกิจกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงอยากจะนำเรียนกับทุกท่านว่าสิ่งที่ผมนำเรียนกับท่านในช่วงต้นว่าผมอยากจะมาพูดคุยเพื่อให้ทุกท่านเนี่ย ได้เห็นถึงความสำคัญของการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ นั่นคือจุดเริ่มต้น ของการที่เราจะ นำไปสู่การจัดทำโครงการเพื่อเสนอของงบประมาณ นะครับ เรื่องเรื่องดังกล่าวนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมอยากจะนำมาพูดคุยกับท่านเป็นเรื่องใหม่ที่ผมอยากว่าจะมานำเรียนข้อมูลให้ทุกจังหวัดได้เห็นว่าวันนี้เนี่ย ด้วยสภาวะการทำงานที่ มีความบีบคั้นในเรื่องของระยะเวลาในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของวิธีการเนี่ยมันจะทำให้ ทุกจังหวัดเนี่ยจะต้องตื่นตัวในการที่จะเตรียมความพร้อมตัวเองสำหรับการบริหารงานพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะเป้าหมายสำคัญของพวกเราเรา เราชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าคือการที่เราจะตอบสนองต่อ ประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นความต้องการเป็นปัญหาเป็นความท้าทายที่เกิดขึ้นในบริบทของการบริหารจัดการชุมชนเนี่ย เป็นหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชนครับ ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสดีที่ทาง กองแผนงานเองนะครับที่ได้มีโครงการ Planning Insight เจาะลึกกองแผนงานแบบไม่มีกั๊กเนี่ยเราก็จะเอาเรื่องของการจัดทำแผน พัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการมาพูดคุยกับทุกท่านแบบไม่มีกั๊ก นะครับ ไล่ตั้งแต่รายละเอียดการเตรียมความพร้อม กระบวนการวิธีการนะครับแนวทางในการจัดทำนะครับแล้วก็จะต่อยอดไปถึงเรื่องของกระบวนการในการต่อยอดจากแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ไปเป็นแผนงานโครงการกิจกรรมต่างๆนะครับ เราอยากจะสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นกับกับพื้นที่กับส่วนภูมิภาคเพื่ออะไรครับเพื่อให้การทำงานของส่วนภูมิภาคเนี่ย ซึ่งเราเข้าใจกันว่าหนึ่งปริมาณงานเราเยอะ นะครับสอง เรามีภารกิจอื่นแทรกซ้อนที่เป็นภารกิจที่ผู้บังคับบัญชาในส่วนภูมิภาคได้มอบหมายเรามีบริบทของการทำงานในพื้นที่ที่มีสภาวะของทั้งเรื่องภัยธรรมชาติเรื่องเหตุการณ์ที่ต่างๆที่เข้ามากระทบทำให้การทำงานของเรานี่มันมันซับซ้อนและมันยากมากขึ้นแต่สิ่งที่ทางกองแผนงานอยากจะช่วยเสริมให้กับ ศูนย์ศึกษาและก็จังหวัดทุกจังหวัดก็คือของ งบประมาณนะครับเราจะสามารถลงไปขับเคลื่อนงานได้ตรงเป้าหมายและก็เป็นไปตามนโยบายที่ผู้บริหารของกรมการพัฒนาชุมชนมีความคาดหวัง นะครับก็ขอนำเรียนกับทุกท่านในโอกาสแรกไว้เพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการจัดทำโครงการ Planning Insight เจาะลึกกองแผนงานแบบไม่มีกั๊กในโหมดของ ในเวอร์ชั่นของการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงบูรณาการแบบ พื้นที่เชิงพื้นที่แบบบูรณาการ นะครับก็ต้องขอบคุณ ศูนย์ศึกษาทุกแห่งนะครับและก็สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดทุกแห่งนะครับที่ได้ให้ความกรุณาเข้ามาร่วมในกิจกรรมของเราครั้งนี้นะครับเรามีความคาดหวังว่า วันนี้เนี่ยจะเป็นกระบวนการเริ่มต้นของการขับเคลื่อนงานที่มันเป็นระบบ เป็นวิธีการที่ ที่สามารถ ทำให้งานพัฒนาชุมชนเนี่ย ปรับตัวได้สอดคล้องกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของระบบงบประมาณและก็ระบบราชการในโอกาสต่อไปข้างหน้า นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินการของกองแผนงานในวันนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านได้มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ เรามีความคาดหวังว่า ในโอกาสต่อไปข้างหน้า สำนักงานพัฒนาชุมชนเชิงพื้นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดทุกจังหวัดศูนย์ศึกษาทุกแห่งก็ดีเนี่ยจะมีศักยภาพและมีความพร้อมในการแสวงหางบประมาณ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อต่อกระบวนการขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชนและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บริหารก็คือท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนในการที่จะสร้างโอกาสให้ทุกจังหวัดเนี่ยได้ ได้มีเวลาในการไปแสวงหางบประมาณจากหน่วยงานภายนอก ได้มีโอกาสในการที่จะไปสร้างความเชื่อมั่นกับผู้บริหาร ในพื้นที่เช่นผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการอื่นๆนะครับเราอยากจะเป็นหน่วยงาน ที่ เป็นหน่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เชิงพื้นที่ที่เป็นหน่วยนำให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตามเจตนารมณ์ของท่านอธิบดีนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในโอกาสนี้นะครับแล้วก็ คิดว่าภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับตามไทม์ไลน์ของการดำเนินงานเนี่ย ทุกจังหวัดเนี่ยจะสามารถส่งแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่เนี่ยให้กับกรมการพัฒนาชุมชนได้นะครับเพื่อที่จะได้นำเสนอท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นลำดับต่อไปนะครับอันนี้คือเป้าหมายแล้วก็วัตถุประสงค์ของการดำเนินการในวันนี้นะครับก็ต้องขอใช้โอกาส ช่วงต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จะมอบเวทีการประชุมเชิงปฏิบัติการเนี่ยให้กับทางกลุ่มงานยุทธศาสตร์ของกองแผนงานนะครับได้ดำเนินการต่อนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่าน สละเวลาเพียง เพียงสองวันนี้นะครับแล้วท่านจะสามารถ เรียนรู้เข้าใจแล้วก็เอาไปขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับ